เด็กติดอยู่ในรถ ใจเย็นครับลูกใจเย็น เด็กติดอยู่ในรถ เด็กติดอยู่ในรถ
นี่ แกจะทำอะไรอ่ะแกจะขโมยลูกฉันเหรอ
ผมไม่ได้จะทำอย่างนั้นนะครับพอดีลูกคุณติดอยู่ในรถผมจะช่วยครับ
โกหกแต่งตัวสกปรกโสโครกแบบเนี้ยกวาดถนนอย่างแกคงจนมากละสิท่าถึงได้ต้องมาขโมยลูกฉันแบบเนี้ย ถึงสักทีเลทเป็นชั่วโมงเลย พีพีไปกับแม่ปะเนี่ย พีพี หลับอีกแล้วลูกคนนี้เจอแอร์ทีไรหลับทุกที พีพี ทิ้งไว้ในรถแล้วกัน เดี๋ยวแม่มานะลูกแป๊บนึงนะ สาย โอ๊ย
อ๋อขอโทษครับ
เลอะเทอะหมด
แม่ครับ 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 ผมหายใจไม่ออกแม่ไปไหน แม่ครับ แม่ครับ แม่ครับ
เฮ้ย เด็กติดอยู่ในรถ ใจเย็นครับลูกใจเย็น เฮ้ย เด็กติดอยู่ในรถครับ ใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็น เด็กติดอยู่ในรถเด็กติดอยู่ในรถ เฮ้ยเด็กสลบแล้วอะ รอแป๊บนะลูก
นี่ แกจะทำอะไรอ่ะ แกจะขโมยลูกฉันเหรอ
ผมไม่ได้จะทำอย่างนั้นนะครับพอดีลูกคุณติดอยู่ในรถผมจะช่วยครับ
โกหกแต่งตัวสกปรกโสโครกแบบเนี้ยกวาดถนนอย่างแกคงจนมากละสิท่าถึงได้ต้องมาขโมยลูกฉันแบบเนี้ย
ใจเย็นนะครับคุณผมไม่ได้คิดจะทำอย่างนั้น
โกหกฉันจะไปเชื่อคนอย่างแกได้ยังไงและเข้าไปในรถฉันเนี่ยขโมยอะไรไปบ้างล่ะแกรออยู่ตรงนี้นะฉันแจ้งความ
คุณครับผมว่า เรื่องมันจะไปกันใหญ่แล้วนะครับ
เงียบปากไปเลย
มีอะไรเหรอพี่
ก็ไอ้นี่อะดิมันเข้าไปในรถฉันจะขโมยลูกฉันแล้วขโมยของฉันไปด้วย
โอ้ยเจ๊ เจ๊ใจเย็นก่อนไหมล่ะ เนี่ยพี่เขาจะช่วยลูกเจ๊นะ
เย็นบ้าเย็นบอเลยอ่ะนี่ลูกฉันนะ
คือพี่ใจเย็นๆก่อนนะครับ คือพวกเราทั้งหมดเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้าม พวกเราเห็นเหตุการณ์หมดเลยนะครับ พวกเราเป็นพยานได้
พี่ครับผมว่าพี่กำลังเข้าใจอะไรผิดนะครับเขาไม่ได้จะลักพาตัวลูกพี่แต่ที่จริงแล้วอ่ะเขาอ่ะเห็นเด็กหายใจไม่ออกเขาเลยจะช่วยลูกพี่แค่นั้นเอง
จะขาดอากาศหายใจได้ยังไงก็ฉันเปิดรถติดแอร์ไว้อะ
เจ๊ เจ๊ดูรถเจ๊ก่อนไหมเครื่องมันดับอยู่แบบนั้นนะแอร์มันก็ดับอะดิ
ดับจริงด้วยวะ ก็แล้วไป ขอบใจแล้วกัน
ไม่เป็นไรครับ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวไปทำงานกวาดขยะต่อนะครับ
เดี๋ยว แกงไปไม่ได้
ทำไมครับ
แกทำรถฉันเป็นรอย แกต้องชดใช้
ฮะ
ก็แกทำรถฉันเป็นรอยอ่ะ
โอ้ยเจ๊ นี่เขาช่วยชีวิตลูกเจ๊ไว้นะเจ๊จะมาเรียกค่าเสียหายอะไรอีกเหรอ
ช่วยก็ส่วนช่วยฉันก็ขอบคุณไปแล้วไงแต่นี่เขาทำรถฉันเป็นรอยเขาก็ต้องชดใช้ไหมล่ะ
พี่ไม่คิดจะมากไปเหรอครับ พี่เขาอุตส่าห์พยายามงัดรถช่วยชีวิตลูกพี่ไว้นะครับ
และใครขอให้ช่วยไม่ทราบ และอีกอย่างหนึ่งนะพวกแกมันคนนอกยุ่งอะไรด้วย และส่วนแก แกทำรถฉันเป็นรอยทำรถฉันเสียหายแกก็ต้องชดใช้เป็นเงิน
ให้ผมชดใช้เป็นเงินเนี่ยนะครับ ผมไม่มีเงินหรอกครับ
ถ้าไม่มีเงินก็ไปคุยกับตำรวจแต่ถ้าจะจ่ายเป็นเงินจ่ายมา 3,000
3,000 ทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีแค่100 กว่าบาทเองครับ
ฉันไม่รับรู้ด้วยหรอกนะว่าแกจะมีหรือไม่มีแต่แกก็ต้องหามาให้ฉัน 3,000 ถ้าไม่มีก็ไปคุยกับตำรวจนะ
นี่เจ๊ ถ้าเจ๊จะใจหมาขนาดเนี้ย เงิน3,000เนี่ย เดี๋ยวฉันใช้ให้ก็ได้ ไม่ต้องไปแจ้งตำรวจหรอก
ผมด้วย
ผมด้วยครับ
เออพวกเราใช้ให้ก็ได้
ก็แล้วแต่
ไม่เป็นไรนะครับพี่ เดี๋ยวพวกผมอะจะช่วยพี่เอง
จริงๆไม่ต้องก็ได้นะครับ ให้ตำรวจจับผมไปเลยก็ได้ครับ
พี่ครับพี่ไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตไปแลกกับเรื่องพันนี้เลยครับคนดีๆแบบพี่อ่ะผมอ่ะยินดีช่วยครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ นี่ครับค่าเสียหายทั้งหมด
แม่ครับ
พี่พี ตื่นแล้วเหรอลูก ทำอะไรอ่ะลูก
แม่อย่าไปเอาเงินพี่เขา
แต่เขาทำรถเราเป็นรอยนะลูก
ถ้าแม่จะเอาเงินพี่เขา แม่เอาเงินผมแทนก็ได้เงินในกระปุกออมสินผม เอาไปซ่อมรถได้เลยครับ
ลูก
โอ้โห นี่ถ้ามีลูกมาพูดต่อหน้าแบบเนี้ยเป็นฉันน่ะ คงเอาหน้าซุกแผ่นดินหนีไปละ
นะครับแม่ถ้าไม่ได้พี่ช่วยผมไว้ ผมคงไม่ได้เจอหน้าแม่อีกแล้ว
ก็ได้
ขอบคุณนะครับ ที่ช่วยชีวิตผมไว้ ผมขอโทษแทนแม่ด้วยนะครับ
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกครับ พี่ก็ต้องขอบใจเราเหมือนกันนะ
แม่ครับกลับบ้านกันเถอะครับ
ไปลูก
โห แม่กับลูกเนี่ยนิสัยผิดกันเลยเนาะ
อภิชาตบุตรมาเกิดแท้ๆ
อืม
ก็ได้แต่หวังว่าเด็กจะช่วยให้แม่เปลี่ยนนิสัยบ้างแล้วกัน
เอาตังค์คืนกันไปขอบคุณทุกคนมากนะ